โอวัลตินเหนียวค่ะ
ข้างบนเป็น
ข้างล่างเป็นน้ำโอวัลตินข้างบนก็เป็นโอวัลตินเหนียวจ้ะ แก้วโอ่งจ้ะ
อ๋อข้างบนโอวัลตินเหนียวกันเหรอ
ฮะ
ข้างบนโอวัลตินเหนียว
เออ
ข้างล่างโอวัลตินเหมือนกัน
ใช่ โอวัลตินคูณสอง
โอ้โห
จุกจุก
อารมณ์ไหนของมันวะเนี่ย โอวัลตินข้างล่างข้างบนเป็นโอวัลตินเหนียว แก้วโอ่งด้วย พิเศษ
โอวัลตินใกล้จะหมดละ
ใส่กี่ช้อนเนี่ย
สามช้อน
สามช้อน ครีมเทียมก็
สอง
สอง
มาก็เหงาว่า
เฮ้ย ไอ้ค่าอาหารผมโอนจ่ายนะ
ฮะ
ค่าอาหาร เพราะมันต้องจ่ายเงินสดใช่ป่ะ
ใช่ทำไมอ่ะ
เพราะผมจะโอนจ่ายเพราะมันมีเงินสด
อ๋อ
ข้อเล็กไหมครับ
038
แป๊บหนึ่งนะยังไม่ได้เข้าเลย
<laughs> คือยังไงลูกค้าจ่ายไง
พี่เขายังไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีเขาเดี๋ยวพี่เขาไปโอนที่หลัง
อ๋อ
ไอ้พวกที่เอาเงินเข้าบัญชีหมดไงลืมเลย
จ้ะ
ไม่มีเงินติดตัวเลย เป็นพร้อมเพย์เรื่องอะไรฮะ
เป็นบัญกสิกรเลยพี่พร้อมเพย์หนูไม่มี
โอเคแป๊บหนึ่ง กสิกรไทย เลขอะไรครับ
038
038
189
1
0481
0 4
จ้า
มาถึงไม่กินข้าวดีเนี่ย
69 บาท
69 นะครับ
ผมไม่ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
อืม เริ่มข้าวเขาให้
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วจ้า
มา
แก้วโอ่งจ้า
เขาให้มันเข้า